สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์สีแดงนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่เราจะมาดูการเจริญเติบโตของเมลอนของเรานะครับ ว่า ได้ขนาดเท่าไหร่แล้วครับ แต่คือคลิปที่แล้วกะว่าจะมาเก็บผลผลิตอาทิตย์นี้นะครับ แต่ เมลอนมาชิตะก็คือในข้างซองเขาบอกว่า ระยะเก็บเกี่ยวหลังผสมเกสรก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ก็เลยกะว่าอาทิตย์เนี้ยน่าจะยังไม่เก็บนะครับ คงจะไปเก็บอีกทีก็คือ คือวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันดูครับผมครับ ครับนี่ครับตอนนี้เมลอนมาชิตะของเรานะครับ ผม แตกลายกันชัดเจนแล้วนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ ที่ห้าครับหลังผสมเกสรนะครับ ลูกน่าจะอยู่ที่ประมาณ กิโลครึ่งนะครับ ฝนไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือช่วงอาทิตย์เนี้ยฝนก็ยังไม่ค่อยตกลงมาเท่าไหร่นะครับ ก็คือมาลุ้นดูอาทิตย์หน้านะครับว่า จะ รอดจากฝนหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แล้วอีกอีกสองลูกนะครับ ตอนนี้ก็คือ เป็นสัปดาห์ที่ที่สี่เนาะ สัปดาห์ที่สี่ก็คือสองลูกนะครับ ตัวนี้สัปดาห์ที่สี่ มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ แตงโมยักษ์ของเราฟื้นคืนชีพแล้วนะครับ นี่ครับจะให้มาดูกันนิดหน่อยครับผม นี่ครับ